ใครกำลังมองหา SUV เจ๋งๆ สเปคครบๆ ราคาสบายๆ มาดูกันนี้กันเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็น Everest สิบ เครื่อง สองจุดศูนย์ ดีเซล แรงม้า ร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร เกียร์เป็นเกียร์ หก สปีดนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light พร้อมไฟ C-Clamp ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Ford เพิ่มความปลอดภัยทั้งกลางวันและกลางคืน ในส่วนของกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นสี two-tone เป็นสีโครเมียมตัดดำแบบนี้ ในส่วนของแม็กนะคะ แม็กจะเป็นแม็ก สิบแปด นิ้วนะคะ มาพร้อมยาง สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด นะคะ ขนาดพอดีเพิ่มความสปอร์ต เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ หน้าจอสัมผัส สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ มาพร้อมกับ Wireless เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto รองรับ Sync โฟร์ เอ เชื่อมต่อไร้สาย ดูแผนที่ฟังเพลงได้ในทันที และเรายังมีแอปพลิเคชัน Ford Pass เพื่อเพิ่มความสะดวกในการเชื่อมต่อข้อมูลรถและบริการต่างๆ ในส่วนของภายในนะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ ที่นั่งของคนขับเนี่ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ เบาะไฟฟ้ารุ่นนี้นะคะ ปรับได้ แปด ทิศทางค่ะ ค่ะ ฟีเจอร์ความปลอดภัยคันนี้ก็จัดมาเต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำ อาร์ โอ เอ็ม และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ออปชั่นจัดเต็มโปรดีโปรเด็ดนะคะ ราคาเพียง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท วันนี้นะคะ จัดโปรพิเศษเหลือราคาเพียง หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ทักมาหาเราได้ที่ฟอร์ดรุ่งเจริญพลัสบางนากม ยี่สิบหก โชว์รูมหนึ่งเดียวในย่านบางนาค่ะ